แพท
คุณแพทจะไปจากที่นี่เหรอคะ
คุณรู้เรื่องแล้วเหรอ
พอดีฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเจอพี่ซอค่ะ เขาเล่าให้ฟังแล้ว
นี่แกอีกแล้วเหรอ
คนเป็นคนกลาง ก็ต้องลำบากใจที่สุด อย่าคิดมากนะคะ
ขอบคุณนะครับที่เข้าใจผม ไม่ได้คุณเนี่ยผมปวดหัวแน่
คุณก็รู้นี่ ว่าฉันอยู่ข้างคุณ
ไปส่งฉันที่ไหนก็ได้ค่ะ ปิดตาแพทไว้ แพทจะได้ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน
คุณจะไปได้ยังไงคุณยังบาดเจ็บอยู่
แล้วถ้าแพทไม่ไป คุณก็ต้องผิดใจกับเพื่อนคุณ คุณนาตาชาเองก็ไม่สบายใจ
แต่ผมเป็นคนทำให้คุณบาดเจ็บนะ
อย่าทำให้แพทรู้สึกผิดไปมากกว่านี้เลยค่ะ ปล่อยแพทไปเถอะ
ยังไงผมก็ต้องดูแลคุณ
แพทไม่เหลือใครแล้วค่ะ คนที่แพทคิดว่าเป็นครอบครัว ก็หลอกใช้แพท แพทไม่เหลือใครแล้วค่ะ
คุณแพท
ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำให้แพทรู้ว่า โลกนี้ ยังมีคนที่รักและเป็นห่วงแพทอยู่ ขอบคุณมากค่ะ
เอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้าคุณแพทไม่สะดวกใจจะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวฉันจะหาหมอที่ไว้ใจได้ ให้การรักษา แล้วก็ให้ที่พัก ดีไหมคะคุณทัพ
แพท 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 มา ปั๊มยาให้ผมหน่อย
ค่ะ
BUGABOO อินเตอร์